สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ท่านกำลังรับชม 1 FT Official CastGaming นะครับวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Minecraft กันนั่นเองนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ cast อยู่ใช่ไหม โอเคครับ โอ้ โปรแกรมที่ผมใช้แท็กก็มีชื่อว่า HyperCam นะครับ ซึ่งผมก็มันครอบไว้ที่โปรแกรม Minecraft นะครับ โอเค เอา เชี่ย มันเป็นแค่สองคนเลยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับแป๊บ โอเคนะครับมา Server Selector โอเค เอาเน็ตกู ไอเน็ตชั่วโอเคมาแล้วชินชิรัน โอเค โอเคแล้ว วันนี้ ไม่มาดีกว่า เอา เราไม่เอา faction สแกนแมก็แล้วกันนะครับโอเค พอเรามาได้แล้วนะครับโอเคแล้วก็เดินเข้าไปเลยนะครับ โอเคพอเข้ามาได้แล้วก็จะมีคนอยู่นะครับโอเค ไม่มีคนได้ยังไง คนเต็มเลยนะโอ้โห ไอ้นะแปดแล้วแปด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 นี่ไงแปด โอเค เราเป็นคนที่สี่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เก็บสตาร์ทอีก20วิ เย่เย่เย่กล่องอยู่หน้ากูเลยดิ เย้ แม่ เดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะมาสอน วิธีการใช้ Hyper นะครับอาจจะไม่ละเอียดหน่อย มาเลยมาเลยมาเลยอาหารมาพอดี แม่งจัดระเบียบกันยังไงวะเนี่ยโอ้โห เอาเฮ้ยชิบหาย โอ้ย โอ้ ชิบหายของหาย โถ มีอะไรดีๆเล่นไหมบ้างไหมเนี่ย นะครับซึ่งผมก็ขอตัดคลิปนะครับเพื่อที่จะไปเล่นเซิร์ฟอื่นนะครับ ตัดนะครับโอเคนะครับกลับมากันต่อแล้วนะครับตอนนี้อยู่กับ Minecraft นะครับ MTS นะครับโอเค โอเคนะครับ ซึ่งต่อไปเราก็กดที่ป้ายนะครับ โอเค กดป้ายแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้แล้วก็จะไปเล่นกันซีกันนะครับ ชื่อตัวละครผม แล้วไงกูเกิดมาอ๋อจำไม่ได้แล้วตอนนั้นออกไประหว่างกลางคันที่เล่นอยู่นะครับ โอเคแป๊บนึงนะครับขอเปลี่ยน texture pack ก่อนนะครับ มันจะได้ดูอันนี้นะครับ แบบ texture pack นี้มันเหมาะกับ อันนี้ไงก็ไม่รู้นะผมว่า อ้าว โอเค โอเคนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีบาร์มาแล้วนะครับ เปิดเลย เอาเป็นสกายเพียนะครับ โอเค โอ้ย เอ๊ะ เออ เฮ้ย เออ ใครฆ่าวะ คิดเรือสองโห แม่ง เราไปเซิร์ฟอื่นกันนะครับ ที่ถ้าคุณจะเข้าไปในเซิร์ฟอื่นใน MTS นะให้คุณพิมพ์ว่า MT ทับ MTS นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเกม โอเคนะครับ เอ้าทำอะไรอยู่วะนั่น เฮ้ย HG Hunger Game ฮู้ อันนี้อะไรครับ โอ้โห อะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะอย่าพิมพ์หยาบและทำตามกฎด้วยนะครับ ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้น ใครเจอของบั๊กให้ทิ้งหรือแจ้งแอด ถ้าพบจะยืด อุ้ย คุยอะไรวะนั่น โอ้ช เล11บู0แม่งเอ้ย เอ้ายึดแค่ เอาแม่งให้เล่นไงวะเนี่ย โอ้หัวเขียวหัวเขียวเว้ยหัวเขียว ไม่กันยังไงวะไม่มีคนโห ว่าเป็นอย่างนี้อย่าเล่นเถอะ จะเล่นทำไมวะเนี่ย ไม่ใช่ อะผิดเหรอ โอเคนะครับ ไปเล่นอะไรกันดีนะครับ อันนี้ Skyblock 2ไหนมาหน่อยสิ โอเคเป็นแบบนี้เหรอ คงไม่มีอะไรสนุกเท่าอันนี้ หูเฮ้ย จุดวับจ้า ไม่มีประตูแล้วเข้าไปเลย เย้มึนหัวคลิปเอาเฮ้ย ไม่ได้เข้า ไม่ไปลงไป โอเคนะครับ อ่ะไปเลย ไปแลกของโอ้โหเฮ้ยขายดีกว่า เอาไอสัตว์บันขายถูก สร้างเกาะ ครับ IS อยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย มีบ้านมีของพร้อมนะครับ โอเคอัดไปได้กี่นาทีแล้วเนี่ย8 นาทีเอง โอเคนะครับ เปิดเพลงฟังหน่อยดีกว่านะครับ นะครับ โอเคนะครับเปิดเพลงฟัง เรียบร้อย เออ
มันเป็นเพียงอารมณ์ที่คนทั่วๆไป อาจไม่เคยได้สัมผัส
ไม่มีใครฟังเราวะ
แต่คนอย่างฉันโดนจัดไปเต็มๆมันคือความกังวลเวลาไม่มีใคร เป็นปัญหาของหัวใจ
เอ้าพิมพ์ผิด
ความรักอยู่ไหนไม่เคยเห็น จนวันหนึ่งบังเอิญมาเจอได้พบเธอก็ใจชื้น
แบบนึงครับ
เธอคือดาวประกายที่เจอในค่ำคืนที่เงียบเหงา
กระโดดเล่นนี่แม่งก็สนุกเนาะ
เธอมีคำบางคำที่ทำให้ภาพเก่าที่คอยล้อนหัวใจ
โอ้ เราจะมาลองกันว่ามันใช่เกาะเราไหม
สลายหายไป
ใช่
เธอคือ
มาเริ่มปฏิบัติการ
หัวใจ
เพื่อขุด
เธอคือทุกคำตอบ
ปีศาจกันเลยนะโอเค ตัดไม้
เธอคือคนสุดท้ายที่ใจฉันต้องการ เธอคือทุกสิ่ง และเธอคือทุกๆอย่าง และที่สุดนี้ฉันเจอเธอแล้ว
เอ้า โถ
เคยมีใครบางคนที่เพียงแวะเข้ามา ฝากแต่แผลและน้ำตา ที่ทำให้ฉันต้องเข็ดไปเป็นปี คนเคยโดนรังแกก็เลยไม่มั่นใจ กว่าจะเจอคนที่ใช่ เพิ่งจะได้ซึ้งก็วันนี้
เดี๋ยวเรามาเล่นกันซีกันดีกว่านะครับ
จนวันหนึ่งบังเอิญมาเจอได้พบเธอก็ใจ
เคาน์เตอร์สไตร์ก็ดี โอเคไม่เอากันซี่
ชื น เธอคือดาวประกายที่เจอในค่ำคืนที่เงียบเหงา
เอ้ามีคนมาแล้ว มีคนมาแล้วมีคนอยู่ ไม่ใช่ใครตีกัน
เธอมีคำบางคำที่ทำให้ภาพเก่าที่คอยล้อนหัวใจ
ออกคิวไม่เอา ฮะ
สลายหายไป
เย้
เธอคือหัวใจ
เดี๋ยวเป็นโจรกันนะ
เธอคือทุกคำตอบ
อย่าขยับตามโอเค
เธอคือคนสุดท้ายที่ใจฉันต้องการ เธอคือทุกสิ่ง และเธอคือทุกๆอย่าง
โอเค
และที่สุดนี้ฉันเจอเธอ แล้ว
โอ้ไม่ใช่ฉันไม่ให้นะช่วยคนหลบเนอะ จะจอช
จนวันหนึ่งบังเอิญมาเจอได้พบเธอก็ใจชื้
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เธอคือดาวประกายที่เจอในค่ำคืนที่เงียบเหงา
คือที่เป็นตัวที่เป็นที่แบบ
เธอมีคำบางคำที่ทำให้ภาพเก่าที่คอยล้อมหัวใจ
โอ้
สลายหายไป
เออ
เธอคือหัวใจ
โอ้ ตกใจแล้วกดอะไรนะ
เธอคือทุกคำตอบ
โอ้โหกระสุนมันอีก
เธอคือคนสุดท้ายที่ใจฉันต้องการเธอคือทุกสิ่ง และเธอคือทุกทุกอย่าง และที่สุดวันนี้ฉัน
แถมเลือดไม่เจอให้อีกแล้วโอ้โห
เจอเธอแล้ ว
โอเคนะ โอเคนะมา
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้
โอ้
คงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องร้างลา ฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ
โอ้โห
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง
โอ้
บอกได้แค่นี
ย โอ้โห้
จะรักหมดทั้งใจที่มี
คิด100 บาทเชียว เอาให้ถูกคนนะครับ
ให้มันตราตรึง
โอเค
อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจา เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ
โอเค
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ
เสร็จไปหนึ่งแล้ว
เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง
โอ้ไอ้โปรแกรมนี้ก็ดีนะครับหากคุณไม่ชอบทีหนึ่งอันก็ถูกกันนะ
บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้ตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี
มาแล้วจะกับเรียนหน่อย
้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง
เดี๋ยวผมจะ
อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
ทีก่อนนะครับ ทีมบูวินนะครับโอ้โห โอ้ย เยสดิเดมอนเป็นรางวัลถุย ไม่กลับครับ ขอไปก็ไปเล่นกันซีกันเลยนะครับโอเค เอ้าเกาะหัก โอ้สภาพเน่า หาย เก็บของเต็มมาก กระสุนไม่ชิบหาย
เคยรู้สึกไหม
เฮ้ยเดมอนทิ้งอะไรแล้วนะครับ
เวลาไม่มีใครแล้ว จะมองไปทางไหน ไม่มีใครให้พูดจาไม่มีเลยสักคน
โอเคปึ๊บ
จะหันมามองและเข้าใจ คนคนนี้ที่ มันไม่มี อะไร นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ
อู้ สีอะไร
โอ้ความเหงา มันช่างหนาวมันช่างยาวนานและทุกข์ทน รอคอยใครบางคนมาหยุด มัน จะอีกนานไหม
จากก๊าซธรรมชาติ สู่น้ำมันเครื่องสังเคราะห์เกรดพรีเมียม
อ้าวหาย
ใหม่ Shell Helix Ultra พร้อม Pure Plus Technology หนึ่งเดียวจาก Shell ที่สุดของความสะอาดเพื่อเครื่องยนต์ของคุณ Shell Helix Ultra
แค่นี้แหละ โอเค โอ้ยลูฟี่หมวกฟาง โอเค คนกากต้องเล่นด่านเทพนะครับโอ้โห โอ้โห ฮะ ไอหาหน้าผู้ชายเมื่อกี้เป็นน้ำนี่เหรอ ได้ยินแล้วนี่อึ้งเลย โห โหขึ้นไปข้างบนได้ไงกันล่ะครับพี่น้อง ใครวะ เออ ในส่งโรลูฟี่อะไรออกมาให้หมดเลยจากกันให้ดู เอ้า แม่ง ไปแล้วนะพอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ